แล้วก็ของสภ.กระทู้ ก็นิดเดียวก็คือเครือข่ายนี้ เป็นเครือข่าย จากเรือนจำ นะครับ ก็เอาเป็นว่าเรือนจำยาไอทั้งหมดล็อตนี้สามกิโล สามกิโลก็ ทางนางสาวบีซึ่งเราจะต้องเข้าไปจับกุม ไปรับมาจากเครือข่ายเรือนจำแล้วกระจายมาให้ สองคน อย่างละ หนึ่งจุดสาม กิโล นะครับแล้วก็แยกมาอีก จุดสี่ สี่ขีดนะครับ
นะครับตุลาก็ เราเนี่ยทางชุดยาเสพติดของสภ.เมืองภูเก็ตนะครับก็ได้ทำการจับกุมตัวขออนุญาตปกปิดชื่อไว้ก่อนนะครับเพราะเพื่อความปลอดภัยก็ สมมุติว่าเป็นนายเอแล้วกันนะครับก็ได้ข้อหาครอบครองนะครับของกลางเล็กน้อยนะครับ ก็หลังจากนั้นได้นำตัวนะครับมาทำการ ขยายผลนะครับก็จนทราบว่าเขารับยาเสพติดนะครับมาจากนางสาวจิราวัลย์หรือกิ๊กนะครับ ที่หน้าถลางนะครับเราก็เลยได้เข้าทำการตรวจค้นนะครับที่บ้านของนางสาวกิ๊กนะครับก็ได้ของกลางประมาณหนึ่งกิโลเศษนะครับอยู่ในห้องนอนของของผู้ต้องหานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ สอบสวนขยายผลต่อไปนะครับจนทราบว่าของล็อตนี้นะครับมาทั้งหมดเนี่ย สามกิโลนะครับโดยมีนางสาวบีนะครับนางสาวบีนะครับนามสมมุตินะครับรับยาเสพติดมาจากเครือข่ายเรือนจำต่างจังหวัดนะครับและนำของเนี่ยมาให้นางสาวกิ๊กเนี่ยถือไว้ก่อนช่วงแรกนะครับประมาณ อ่าสามกิโลหลังจากนั้นนะครับก็จะจำหน่ายนะครับตามคำสั่งของอ่านางสาวบีเนี่ยไปให้กับนายท็อปนะครับจำนวนทั้งสิ้นทั้งหมด หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเหลืออีกประมาณ ศูนย์จุดสี่ กิโลนะครับอ่าเอามาให้นางสาวเบียบซึ่งอยู่ที่ อ่าพื้นที่ของสภ.กระทู้นะครับต่อมานะครับเราก็ได้ทำการ ขยายผลนะครับ อ่าจนทราบว่ารายละเอียดของเอามาจากนายท็อปเนี่ยคือแต่ส่วนของนายท็อปเนี่ยจะไม่ถืองานเองนะครับไม่ถือยาเสพติดเองก็จะให้กับ นายแจ็คเนี่ยเป็นคนถืองานนะครับแล้วก็นำยาเสพติดไปส่งตามคำสั่งของนายท็อปนะครับก็จึงขยายผลได้ทำการจับกุมตัวนายแจ็คพร้อมของกลางอีกหนึ่งกิโลเศษเหมือนกันครับก็ในส่วนของ
ยาอีกคนหนึ่งคือนายบูเฮหรือเพลงเนี่ยมีพฤติการในการจำหน่ายในกลุ่มนี้ด้วย เราได้ทำการเข้าไปทำการตรวจค้นก็พบ พบว่ามียาไอซ์อยู่ ศูนย์จุดสี่ กรัม จากการขยายผลเนี่ยทราบว่านายอุเทนเนี่ยได้รับยามาจากนางสาวบังออน นะครับนางสาวบังออนเราก็ทำการให้นายอุเทนเนี่ยสั่งซื้อยา แล้วก็จับกุมได้พร้อมกับยาไอซ์จำนวนสามสิบสองกรัม แล้วก็ขยายผลจากนางบังออนต่อไปว่า ได้รับยามาจาก นางระเบียบนางสาวระเบียบนะครับ จากนั้นเราได้ทำการเข้าไปตรวจค้นที่ห้องพักของนางสาวละเอียดเนี่ยพบของกลางเป็นยาไอซ์จำนวน หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า กรัมนะครับประมาณหนึ่งขีดนะครับนะครับจากนั้นเราก็ขยายผลจากนางสาวระเบียบเนี่ยต่อไปว่าในเครือข่ายเขามีใครบ้างที่อยู่ในพื้นที่เรานะครับก็พบว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งคือนางกาญจนาคือสองคนนี้จะแลกงานตลอดเวลาโดยที่นางสาวกาญจนาเนี่ยจะเดินงานเกี่ยวยาเม็ดนะครับโดยสั่งซื้อมาจากนางสาวออนเนี่ยซึ่ง ตอนนี้ระหว่างการสืบสวนอยู่ สองสองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ภายในเขตป่าตองซึ่งปล่อยให้กับพวกพนักงานที่อยู่ในซอยบางลาแล้วก็แถวแจงซีรอนเด็กวิ่งยาทั้งหมดนะครับ
ยาเม็ดคือยาบ้า
ยาบ้า
ยาเม็ดคือยาบ้า
ซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยจากการสอบถามจากนางสาวระเบียบเนี่ยรับว่ามาจากนางสาวบีซึ่งอยู่ในโครงข่ายเดียวกันซึ่งที่สภ.เมืองเราทำการ
ยาบ้าจะน้อยกว่า เพราะว่าก็เอามาจำหน่ายให้ชาวต่างประเทศบ้างคนทำงานบ้าง ก็ทราบเครือข่ายแล้วขณะนี้กำลังทำเครือข่าย ว่ามีเครือข่ายอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็จะตามล้างตามเช็ดให้ถึงที่สุด